ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ตั้ง ซี อี โอ และ เอ็ม ดี แทนกรรณิกา ชลิตอาภรณ์นะคะ มีผลวันที่ สาม เมษายนปีหน้าค่ะ เพื่อสนับสนุนคนรุ่นใหม่ขึ้นมาบริหารงานค่ะ นายอานันท์ ปันยารชุน นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตามที่นางกรรณิกาชลิตอาภรณ์จะสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ และวันประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการธนาคารเห็นสมควรให้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารระดับสูง จึงมีมติอนุมัติการแต่งตั้งผู้บริหารของธนาคาร คือนายอาทิตย์นันทวิทยาดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ และแต่งตั้งนายยนต์โภคทรัพย์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป โดยนายอานันท์กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหาร ในส่วนการดำเนินธุรกิจคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนตำแหน่งครั้งนี้ค่ะ เป็นการให้คนรุ่นใหม่ก้าวออกมาบริหาร โดยยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทีม และทัศนคติที่ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ